Professor วิจารณ์ พานิช Professor วรากร the former Deputy Minister of Education, Doctor Sivika, former Deputy uh, Permanent Secretary of Education, distinguished guests, distinguished teachers, friends, and especially welcome to Thailand, uh, Teacher Rafe Esquith. Today we have Teacher Rafe, our guest speaker, who comes from Los Angeles. <clears throat> My duty is to introduce Rafe and his audience to each other. Our audience today are teachers from almost all provinces of Thailand. We miss some of the, we miss some of them who cannot come because of the flood. Rafe, I hope you don't mind if I switch to the Thai language, just to serve the majority of us here. ต่อไปขออนุญาตเป็นภาคไทยนะครับ ครับสำหรับกิจกรรมในบ่ายวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยสสคนะครับ สสคนี่ก็เป็นหน่วยงานเล็กๆเท่านั้นนะครับ เป็นหน่วยงานที่ต้องการที่จะทดลองดำเนินแนวคิด ซึ่งเป็นแนวคิดใหม่นะครับ แนวคิดใหม่ทางด้านการศึกษาที่สสค ทดลองอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือการระดมความร่วมมือของสังคมเข้ามาช่วยทางภาครัฐ ในการที่เราจะพัฒนาด้านการศึกษานะฮะ แล้วก็ส่วนหนึ่งของงานที่สสคดำเนินงานอยู่ในวันนี้ก็คือโครงการโครงการหนึ่งที่เรียกว่าโครงการเชิดชูครูสอนดีนะฮะ โครงการเชิดชูครูสอนดีของเรานี้เนี่ยนะครับก็คือเรา มีวัตถุประสงค์ที่จะเชิญชวนให้สังคม ทั่วทั้งประเทศช่วยกันคัดเลือกแล้วก็เชิดชูครูที่ ได้ทำประโยชน์นะครับท่านอาจารย์หมอวิจารณ์เรียกว่าครูเพื่อศิษย์ท่านอาจารย์นครได้ เรียกว่าครูสอนดีนะครับให้ฟังง่ายขึ้นนะครับซึ่งเราก็มีเป้าหมายอยู่ประมาณ สองหมื่น ท่าน ขณะนี้ก็ดำเนินการไปได้รอบแรกประมาณครึ่งทางแล้วนะครับก็จะมีอีกครึ่งทางเป็นรอบที่สองเราก็จะเสร็จสิ้นกับการคัดเลือกครูสอนดีในชุดแรกในปีนี้นะครับ ครูสอนดีนั้นก็จะมีคุณลักษณะอยู่ประมาณอยู่อยู่สามประการด้วยกัน เรียกง่ายๆก็คือ สอนเป็นเห็นผลคนยกย่องนะฮะ สามคำนี้เป็นคำขวัญที่เราเรียกกันสั้นๆ แต่เราก็เชื่อว่าสอนเป็นเห็นผลคนยกย่องนั้นเนี่ย มีรายละเอียด เนื้อหารายละเอียดนั้นเนี่ยนะครับ เป็นยังไง ผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ที่ประสบการณ์ของครูสอนดี ทั้ง สองหมื่น ท่านที่ได้ปฏิบัติงานจริงๆมาท่านละหลายๆปีนะครับ นั่นก็คือรายละเอียด ว่าสอนเป็นเห็นผลคนยกย่องคืออย่างไรกัน ผมเข้าใจว่าสอนเป็นเห็นผลคนยกย่องนั้นส่วนใหญ่จะเป็นความรู้ที่มาจากการปฏิบัติจริง มากกว่าที่จะเป็นความรู้ที่ท่านอาจารย์ครูท่านครูคุณครูอาจารย์ได้รับมาจากคณะครุศาสตร์ นะครับ น่าเสียดายครับที่คนไทยเราเนี่ยไม่ค่อยนิยมเขียนหนังสือกัน หรือไม่ค่อยนิยมเอาความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติเนี่ยเอามาเรียบเรียงแล้วก็เผยแพร่กัน นะครับ เราจึงไม่ค่อยเห็นหนังสือ ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอด วิธีการเรียนการสอนที่ได้ผล หรือสอนเป็นเห็นผลนั่นเองนะครับ สสคก็เลยมองหาไปว่าในต่างประเทศพอจะมีไหม แล้วก็เลยมาพบเข้านะครับท่านหนึ่ง ก็คือครูเรฟ เอสควิท ซึ่งท่านอยู่ที่สหรัฐอเมริกา อยู่ที่เมืองลอสแอนเจลิส คำแปลก็แปลอย่างเดียวกับกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยนะครับ เอ่อเมืองเทวดานะครับ ต้นแบบในการถ่ายทอดความรู้นั้นเนี่ยครูเรฟก็เขียนไว้เป็นหนังสือ แล้วก็หนังสือเล่มหนึ่งในสามเล่มของครูเรฟ ก็จัดได้ว่ามียอดขายสูงสุด เรียกว่าเป็น best seller ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็เรียกว่า teach อะไรนะฮะ teach like your hair is on fire นะครับ แปลเป็นภาษาไทยยากสักนิดหนึ่งนะครับ เราก็เลย ไม่ได้แปลตรงๆตามคำภาษาอังกฤษนะฮะ ผมเข้าใจว่า หนังสือที่เป็น best seller หรือขายดีที่สุดในอเมริกาเนี่ย คนที่เป็นผู้แต่งน่าจะมีอาชีพอื่นๆ เป็นส่วนใหญ่นะฮะคนที่มีอาชีพครู โดยเฉพาะเป็นครูชั้นประถมปีที่ห้าเนี่ย อย่างครูเรฟ แล้วก็เขียน best seller เนี่ยน่าจะหาไม่ค่อยได้หรอกนะครับ หนังสือเล่มนี้คุณครูก็ได้รวบรวมประสบการณ์ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติมาเกือบ สามสิบ ปีของท่านนะครับ มาเรียบเรียงเป็นหนังสือ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เองนะฮะเมื่อสองวันก่อนได้ผมเมื่อวันซืนนี้ตอนคุณครูเรฟมาเมืองไทย ผมก็ได้มีโอกาสนั่งคุยด้วยนะครับ คุณครูก็บอกว่าจริงๆแล้วครูเรฟท่านได้รางวัลเป็นครูดีเด่นของอเมริกามาหลายรางวัลแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองรางวัลล่าสุด ครูเรฟก็เล่าให้ผมฟังว่าได้รับรางวัลที่ชื่อว่ารางวัลซอนฮาม ซอนฮามอวอร์ดนะฮะ มีการเลือก เกือบจะคล้ายเกือบจะเหมือนกับการเลือกครูสอนดีของเราเลยนะฮะก็คือซอนไฮม์อวอร์ดเนี่ยเขาเลือกโดยการถามถามจากลูกศิษย์สามจากลูกศิษย์ ทั้งลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ปัจจุบัน แล้วก็ลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์เก่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงกับที่ท่านอาจารย์วิจารณ์ท่านได้ชี้ประเด็นว่าใครคือครูพ่อศิษย์ก็ต้องไปถามลูกศิษย์นะครับ ในเรื่องนี้ หนังสือของครูเรฟก็เลยกลายเป็นหนังสือที่เป็น best seller ที่นอกจากอเมริกาแล้วเนี่ยก็ระบาดมาถึงเมืองไทยด้วยนะครับ ท่านอาจารย์วรากรเป็นท่านแรกที่หยิบเข้ามาเผยแพร่ในวงการนะครับแล้วก็ติดเชื้อมาถึงพวกเราจนถึงวันนี้นะฮะสสคก็เลยได้จัดแปลหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เป็นภาษาไทย เรียกเป็นภาษาไทยว่าครูนอกกรอบกับห้องเรียนนอกแบบนะครับ คำว่าเห็นสอนเป็นเห็นผลคนยกย่อง ซึ่งผมเรียนว่าเราเชื่อว่ามีรายละเอียดเนี่ย ก็ได้เห็นแล้วว่านี่คือตัวอย่าง ของรายละเอียดที่ว่านะครับไม่ใช่พูดกันแค่สั้นๆว่าสอนเป็นเห็นผลคนยกย่องนี่คือรายละเอียดที่ได้ทำมาครูท่านหนึ่งได้ทำมาแล้วเกือบสามสิบปีนะครับ ผม เข้าใจว่าหนังสือเล่มนี้นะครับก็ค่อนข้างหนานะครับ สามร้อยกว่าหน้าเมื่อแปลเป็นภาษาไทยแล้วแบ่งเป็นบทบทก็สิบเจ็ดบท ผมขอเรียนเชิญชวนนะครับว่าท่านที่ได้รับแจกไปในวันนี้ก็ขอให้ ลองพยายามอ่านดูนะครับอ่านแล้วเนี่ยจะวางไม่ลง บทแรกๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาต่างเราหน่อยนะฮะบริบทของอเมริกันบริบทกับฝรั่งมันจะใช้ได้กับเราหรือนะครับอาจจะสงสัยตรงนั้นแต่ว่าพออ่านไปแล้วเนี่ยใช่เลยครับ ผมเองเนี่ยก็ มีตัวอย่างบางบทนะครับที่อ่านแล้วประทับใจมากๆอย่างเช่น บทที่ว่าด้วยพื้นฐานของห้องเรียน ครูเรฟเริ่มต้นว่า ห้องเรียนนั้นจะได้ผลก็ต่อเมื่อมีความไว้วางใจกันเชื่อใจกัน ระหว่างครูกับลูกศิษย์นะครับ บทที่ว่าด้วยเรื่องของความดี เราอยากให้เด็กทำดีแต่ครูเรฟเนี่ยไม่ใช่ดูแค่ประพฤติดีเท่านั้นครูเรฟท่านบอกว่าถ้าทำดีก็ต้องด้วยเหตุผลที่ดีด้วย แล้วก็ได้แบ่งระดับของเหตุผลที่เด็กทำความดีไว้ถึงหกระดับด้วยกันอันนี้ก็เป็นบทบทหนึ่งเข้าใจว่าคุณครูจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ บทที่ว่าด้วยเรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับ บทที่ว่าด้วยเรื่องของการไปทัศนศึกษา ที่ เราเคยเห็นกันบ่อยๆว่าไปก็ไปเที่ยวไม่ค่อยได้ความรู้แต่ว่าครูเรฟเนี่ยท่านมีวิธีในการที่จะเตรียมการไปทัศนศึกษาอาจจะต่างจากคนอื่นนะครับ บทที่เรฟ ได้ติว การทำโจทย์คณิตศาสตร์ แต่ไปไปมาๆแล้วเนี่ยโจทย์คณิตศาสตร์การไม่ใช่ไปคิดเลขเท่านั้นครับเป็นการฝึกให้เด็กแก้ปัญหานะครับเป็นการฝึกให้เด็กแก้ปัญหาแล้วก็ ลูกศิษย์ ชื่อเคลลี่กับเพื่อนๆของเขานะครับก็ได้มาช่วยแก้ปัญหาตอนที่ครั้งหนึ่งห้องเรียนถูกอันธพาลเข้ามาบุกทำลาย <laughs> พินาศยับเยินไปนะครับอันนี้ได้มาจากการที่ ฝึกการแก้โจทย์คณิตศาสตร์แท้ๆนะครับ เรื่องของบทที่เรฟเปิด เปิดใช้หนัง เปิดใช้หนังดีๆเลือกหนังดีๆมาให้ลูกศิษย์ดู แล้วก็มีลูกศิษย์บางคนอย่างเช่นแฟรงค์นะครับที่ดูไปแล้วเนี่ย เกิดไปตรงกับแววความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็เติบโตไปขณะนี้น่าจะจบแล้วนะฮะได้ไปเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศที่นิวยอร์กนะครับ แล้วก็บทที่อีกหลายๆเรื่องครับการแสดงเชคสเปียร์เราอาจจะนึกว่าโอ้โหต้องขึ้นบันไดดูกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าการแสดงของลูกศิษย์ครูเรฟเนี่ยเป็นการนอกจากการ ทดสอบฝึกการนำเสนอแล้วนะครับไม่ใช่แค่แต่งตัวสวยๆแต่ว่าเอาบทละครเชคสเปียร์นั้นเอามาศึกษาชีวิตของมนุษย์นะครับชีวิตของตัวละครต่างๆให้ แล้วก็เทียบเคียงกับชีวิตความเป็นจริงขอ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 งคนในสังคมปัจจุบันด้วย ครูเรฟสอนเป็นยังไง คำตอบก็อยู่ในนี้ครับสามร้อยหน้าสอนยังไงสอนเป็นนะครับ เห็นผลยังไง เห็นผลก็ดูทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันนะครับครูเรฟบอกผมเมื่อสองวันก่อนว่าเอ๊ะจะมีครูสักกี่คนที่รู้ว่าลูกศิษย์ที่เราสอน ในเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ศิษย์ปัจจุบันที่มีความหมายแต่ว่า ความหมายนั้นก็คือสอนแล้วมีอะไรติดตัวลูกศิษย์ไปจนกระทั่งมีผลต่อชีวิตของเขา อีกหลายๆปีหลังจากที่เขาจบไปจากเราแล้วนะครับ สำหรับเรื่องคนยกย่องนั้นครูเรฟก็ได้รับรางวัลมานับไม่ถ้วนครับ แต่ว่ารางวัลเหล่านั้นก็เป็นเพียงตามที่ครูเรฟสอนลูกศิษย์ไว้เป็นเพียง ระดับที่สองเท่านั้นเองครับเป็นวิธีคิดระดับที่สองจากหกจากสองจากหกเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าครูเรฟไม่ได้ต้องการรางวัลอะไรหรอกนะครับแต่ว่าครูน่าจะมีความสุขอยู่กับการสอนเด็กนักเรียนป ห้า มาแล้วเกือบสามสิบปี แล้วก็คงมีปีที่สามสิบเอ็ด สามสิบสองไปอีกหลายปีนะครับ แล้วก็ การความสุขของครูเรฟก็คงจะไม่ใช่แค่สอนเด็กให้ผ่านจากป ห้า ขึ้นไปป หก แต่น่าจะเป็นการที่ปลูกฝังอะไรไว้ปลูกสร้างสิ่งที่เป็นรากฐานของชีวิตแล้วก็ติดตัวติดชีวิตของลูกศิษย์ของครูเรฟต่อไป อีก เป็นสิบปีนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ผมเองได้มีโอกาสเรียนรู้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะฮะอ่านหนังสือเล่มนี้ประโยชน์ส่วนตัวผมก็คือเอาไว้สอนลูกนะครับหนังสือเล่มนี้ก็เลยน่าจะมีประโยชน์อย่างน้อยก็สำหรับสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็จะเป็นน่าจะเป็นพวกครูอาจารย์นะครับที่อาจจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูเรฟนะครับที่ท่านได้เรียบเรียงของท่านไว้พวกเราถ้ามีเวลามีโอกาสอาจจะเรียบเรียง ออกมาเป็นเล่มๆอย่างนี้ของเราเองก็ได้นะครับเรามีอยู่ สองหมื่น คนอาจจะได้ สองหมื่น เล่มนะครับ แล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นพ่อแม่ผู้ปกครองนะฮะหนังสือเล่มนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะสอนทั้งลูกศิษย์แล้วก็ลูกหลานของเรา จากนี้ไปเราก็จะมีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากหนังสือครูนอกกรอบกับห้องเรียนนอกระบบนะครับ Teach Like Your Hair is on Fire นะครับโดยครูเรฟตัวจริงและก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ในบ่ายวันนี้ทั้งหมดครับก็ผมขออนุญาตที่จะเชิญชวนพวกเราเริ่มกิจกรรมกันเลยครับ
กราบขอบพระคุณ